บนถนนทางเดินที่มีผู้คนเยอะแยะมากมาย เดินผ่านไปผ่านมา บ้างก็วิ่งออกกำลังกายหรือนั่งกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย ดูแล้วมีความสุข เมื่อเดินไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้สะดุดตาก็คือ กล่องสีชมพูบนโต๊ะริมถนน เมื่อเปิดกล่องออกมา เราก็ต้องแอบอมยิ้ม เพราะในนั้นคือขนมปังอร่อยๆจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะ ก็พบกับไผ่หลิวอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนลุมพินีค่ะ วันนี้นะคะไผ่หลิวก็มาพร้อมกับขนมปังค่ะ เดินผ่านมาก็มาเจอร้านบ้านลี่ค่ะบ้านลี่ เบเกอรี่ค่ะ น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณลุงวรยุทธ์วัฒนไตรพงศ์เจ้าของร้านบ้านลี่เบเกอรี่ ได้เอาขนมปังมาแจกผู้มาร่วมชุมนุมมากมายหลายกล่อง ไม่ว่าจะเป็นขนมปังไส้สังขยา ขนมปังอบเนย เป็นต้น และจะเห็นได้ว่าผู้มาร่วมชุมนุมเข้าแถวกันเป็นระบบระเบียบ และเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยคุณลุงได้บอกว่าการมาแจกครั้งนี้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้มาเกื้อกูลพี่น้องผู้มาร่วมชุมนุมค่ะ
มาจากบางรักสีลม ปั้นลี่สีลม ปั้นลี่เบเกอรี่
ทำไมถึงได้มาแจกในงานนี้
ก็ เขาก็มาชุมนุมอยู่ในนี้ก็อยากจะมา แจกให้พวกที่มาชุมนุม
ค่ะ แล้วการที่คุณลุงได้มาเกื้อกูลผู้ที่มาร่วมชุมนุมนี่คุณลุงมีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
มันก็ดีอ่ะมันก็ดีมันก็ดี
รู้สึกปลื้มปิติ
มันก็ดี
ว่าไปทำพลาดเข้าไปปลื้มปิติ ยินดีในการให้ทานว่างั้นแหละ
ค่ะ ปกตินี่คุณลุงเจ้าของร้านนี่เป็นคนนิสัยไงคะ
ตอนนี้เขาเป็นคนใจดี
ค่ะเราก็ไปดูกันมาแล้วนะคะ ก็ได้เวลาชิมขนมปังร้านปั้นลี่กันแล้วค่ะ นี่น่ากินใช่ไหมคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ <laughs> และสำหรับวันนี้นะคะเพลิวก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
เราไปวัดท่านพาไม่กินมื้อเย็นเราก็ทำได้